สวัสดีทุกคนนะผมอยู่กับผม kyoyakunch หล่อเท่สุดเลยนะผมจะมาเล่น Minecraft Lucky Block อ่ะไอทีพูด
อ้าวเหรอ อ๋อ ก็วันนี้เรามาเล่น Lucky Block Baastizockt กันนั่นเองนะครับ ซึ่งบอยก็ยังไม่เคยเล่น Lucky Block นี้กับเราแน่ๆ นี่ผมมั่นใจ บอยไม่เคยเล่นใช่ไหมแต่ว่า
เคยเล่นแล้ว
Lucky Block Fantasia ไอ้ที่ผมบอกว่าเราไม่เคยเล่นด้วยกันนะจริงๆเราเคยเล่นด้วยกันนะครับ พอดีแบบผมลืมนิดหน่อย แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาสู้กับสีดำกันนั่นเองใช่ไหม สีดำเอาไม่เหรอ
ไม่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  ต้องปอกไข่ก่อนปอกไข่ก่อน
ปอกไข่ปอกยังไง
อู้
อะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปอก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 
<laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ทอดเร็วจัง
นี่ไง
ไม่เห็นมีเสียงเลย ไหนบ้าง ลองบ้าง ทำทำไมวะเนี่ย ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาสู้กับไข่เจียวนั่นเอง ตอนแรกทุกคนอาจจะคิดว่าเราจะมาสู้กับสีดำใช่ไหมล่ะ
ไข่ไข่เจียวไข่ดาว
เออ ไข่ดาว ไข่ดาว เออ ลืมลืมลืม อาจจะมีคนถามว่าไข่ดาวแสดงว่ามันก็ต้องปาไข่สิ ใช่ครับ
ใช่แล้วปลาเป็นระเบิดอีกแล้วใช่ไหมนะ
ไม่ รอบนี้ไม่ระเบิด รอบนี้เป็นธรรมดาแทนละกัน เพราะว่าทุกคนอาจจะเบื่อระเบิดกันแล้วนะครับ ก็เอาให้แบบน้องไข่ดาวปลาแบบอ้าเอาแบบให้น้องไข่แบบปลาไข่ธรรมดาก็พอนะครับ ไม่ต้องปลาไข่ระเบิดกันนั่นเอง โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็ไปเปิด Lucky Block Baastizockt เลยดีกว่า โอเค มาเหมือนเดิมครับ เราต้องแลกก่อนเปิดนะครับ อย่าวางข้างบนนะ นี่เอาไปปึ๊บ อันนี้ของบอย อันนี้ของเรา ปึ๊บ อุ้ย เอ้ย ไข่มังกร อะไรอ่ะ ไข่ Wither จาก Nether ปึ๊บ ต่อไป เอ บี ซี อยู่ข้างบน
เฮ้ เฮ้ยูเฮ้ยู
อะไร ฮะ อุ้ยมันได้ดาบแล้ว
เด็ด
อย่าเพิ่ง เอ้ย ได้ดาบบาเตียได้แหละ
เออ
เยี่ยมอ่ะ
เอ๊ะกูอ่ะ
เดี๋ยว ดู เอบีซี ก่อน ก็หลังจากคลิปที่บอยได้แลก เอ บี ซี ผมไปนะครับ ก็มีคนบ่นว่า เอ บี ซี ใคร เอ บี ซี มันสี่
ทุกครั้งที่ผมมี เอ็น พี ซี มาฆ่า เอ็น พี ซี ผมทุกครั้งอ่ะ
<laughs> แล้วผมก็ไปแลกของมันด้วย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าหายกัน
เออ
โอเค
ทุกคนก็ต้องเข้าใจทุกครั้ง
อันนี้ เอ บี ซี อีกแล้ว โอ้โห ตัวเดิมเลย ทำไมค้างอ่ะ ดูแลค้างเพราะอะไร ค้างเพราะบอย ดูดิ บอยเปิดได้หัวโคตรเยอะเลยดูดิ กี่อันวะน่ะ
เออ
ห้าหกกว่าอัน
โคตร
โอ้โห มันจะไม่ได้ดาบเลย อันนี้เป็นที่ขุด diamond กับพวกที่ขุดอ้าย
ยัง
ตกใจหมด ฆ่าเร็วเกิน ยังไม่ทันตกใจเลย เอ้ย ยังไม่ทันกรี๊ดเลย วิลาวา เอาแล้ววาง lucky block ทำไม อ๋อ วางปิด นึกว่าแบบจะวางเล่นกวนตีน โอเค ต่อไป beacon โอ้โห
เกลือ คุณรู้จักคำว่าเกลือไหม
เกลือสิ รู้จัก อุ้ย นี่เป็นกล่อง ผมไม่แน่ใจว่าของดีหรือเปล่า
อุ้ยได้ดาบอีกเล่ม อู้ได้ละว้าว
อะไรอ่ะ อ๋อเป็นไข่มังกร นึกว่ากล่อง อะไรวะเนี่ย ไข่มังกร โอ้โห แย่แล้ว เอ้ย อะไรอ่ะ ดาบใหม่เหรอ
ใช่
โอ้โห ดาบใหม่เยอะแล้วเนี่ย
ใช่
นี่
ใช่
ดอกไม้ โอ้โห แย่แล้ว
อุ้ยได้ธนูใหม่ด้วย
ลัคกี้บล็อกมันจะเกลือไปแล้ว ชุดเกราะทอง เอาก็เอาวะ
ทำไมนายยาจกจังอ่ะ
อย่าจบมากต่อนนี้ อย่าให้ได้เพชรนะ อุ้ยได้แอปเปิลมา อู้ แอปเปิลสีอะไรอ่ะ บอย ดูแอปเปิลที่สีอะไร สีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเหรอ
เออ
มั่ว สีฟ้า สีฟ้าสีน้ำเงินวะ
ตามตามกูตามบอสีแล้ว ไม่ได้ดาบอีกเล่มหนึ่งแล้ว
ตามมึงกันแหละ โอ้โห ได้สองเล่มเลยโอ้ย
ไม่ได้เสื้อ
แย่แล้ว โอ้ยขายแล้ว ขยะได้หัวจังเลยเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ ธนู
เรื่องเรื่องรองเท้า
อุ้ย ได้ธนูมา เอายิงไม่ได้ ไม่รู้ธนูอ่ะ เสกได้ไหม
ทุกคนจำครั้งที่แล้วได้ไหมทุกคนที่ผมแพ้มัน
เสกลูกธนูได้ไหม เด็กก็ดูได้ไหมแอปเปิลทองชาร์จมา โอ้ยโอ้โห
เอ็น พี ซี กู
<laughs> อ้าไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้
ก็เนี่ยทุกคนอย่างที่เห็นอะ
เอาใครมันจะรู้ว่าเปิดได้ระเบิดละโถ
โอ้แล้วมาเปิดใกล้ๆผมทำไมอะ
มาต่อไป แอปเปิลก็อยากเปิดใกล้คิดถึง
ไม่ต้องใกล้ผมเลยโอ้ไม่คุยด้วยละงอนละ
เปิดใกล้ก็ไม่ได้ นั่นหวยรอนแมนเหรอนะใช่ไหม
งอนละ ใช่ใช่หัวรอนแมน
ไม่ใช่มงกุฎหรือหมวกเออช่างมันแล้วกัน อันนี้เป็นไข่มังกรอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อัน ใช่เหลือกี่กล่องอะ
โอ้โหใช่ด้วยเหลือหกสิบกล่อง
โอเคกูรีบ
วิได้เสื้อมา ทีเชิ้ตโอ้โห ใส่แล้วไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะว่าก่อทองนะครับผมคิดว่าถ้าโดนบาปถ้าโดนดาบบอยตีรอบเดียวนี่จะแตกกันเนี่ย
ไม่ไม่แตกไม่แตกหรอกอุ้ยได้ไปเรื่องหนึ่ง
ไม่แตกก็ไม่เหลือ ยังไม่ได้ดาบเลย ไก่อีกแล้วอ๋อเพิ่งได้ไก่ไก่ก็ว่าอะไรลืม <laughs>
โอ้ว
อ้าย ทำไมมันเกลือจังวะเนี่ยนี่มึงแอบใส่กล่องแล้วให้กูใช่ไหมเนี่ยกูน่าจะเอากล่องทางข้างๆมึงไม่น่าเอากล่องทางซ้ายเลยอุ๊ย
มึงดู พูดพูดอะไรพูดพูดได้เสื้อกันหนึ่ง
ช่วยด้วยกระต่าย โอ้ตายไป มีธนูแต่ยิงไม่ได้อ่ะ โอ้ยก่อแตกไหมเนี่ยโอ้ก่อแตกหมดเลย มันแกล้งเราอ่ะไม่นะ เหมือนคลิปที่เราที่เราไปแกล้งมันนะครับ <laughs> เพราะว่าคลิปที่เราได้ของดีจริง
สนุก สนุกจังเลยนะ
ได้เสื้อมากันแล้วอ่ะใส่ไปเลยแล้วกันเอ้ยค่อยใส่เพราะว่าเราต้องเก็บไปสู้กับบอสสู้กับบอยตัวหนึ่ง เดี๋ยวบอสมันยิงชุดเกราะเราแตกอุ้ยกางเกง
สู้หนุกจังเลยสนุกฮะ
บาสตีเหรอ อุ้ย บอยมันต้องคู่กับหมวกบอยนี่ดูดิใส่แล้วมันถึงถึงหัวนมเลยเนี่ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ใช่ แย่พูดอะไรออกมาวะ
โอ้หัวนมไม่ใช่คำหยาบ ไข่มังกรอ้าวบอยได้กางเกงนี่มาอีกแล้วอ่ะสองอันแล้วเอาเปล่าตัวหนึ่ง
ขอหน่อย แลกกันแล้วแลกกัน
อ่าได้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 แป๊บหนึ่งอ่ะเอาไป แลกกับอะไรอ่ะเอาเรามาดิ <laughs> แลกกับดาบเหรอโอเคโอเคขอบคุณคุณ
อ่าแลกกัน อ่าแลกกัน คุ้มค่าคุ้มค่า
กลุ่มค่าอุ้ยดอกไม้ให้ให้ดอกไม้ได้มี damage ไม่ได้ไม่มี ให้นะ
โอ้ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ปลูกแม่ง
<laughs> ว้ายพี่เตอร์ที่คุงโอ้โห
ช่วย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 
เออกูตาย ให้ของไหม
เอา เอาเถอะ
เย่ขอขอนะ โอ้โหเฮ้ยเอาจีเอ็นช้ามันดีแต่ว่ามันเป็นหนังอะมันแตกเร็วอะ
อุ้ยได้เสื้อสี่ตัว
สี่ตัวเหรออุ้ยซอมบี้ยักษ์ตีให้หน่อยได้ไหมซอมบี้ยักษ์
เออ ไหนวะกูยังขะกูมืดมากเลย
โอ้ย มืด ฆ่าตัวใหญ่ให้หน่อยโอ้ขอของนะ
ค่าแล้ว เออ
ไหนดูของโอ้โห ดาบ damage เจ็ดกับชุดเกราะที่แบบ enchant ก็โอเคอยู่ก็ใช้ได้นะครับ
โอ้ไอตัวไอตัวนี้ไม่มีวันตายอ่ะปิดดิ
สตาร์แมกมานี่โหดสุดแล้ว กระต่ายนะค่า
ไม่เคยติด
ไปกัดมันเลยอ้าวตายซะแล้ว
แล้วกี่กองแล้วเพื่อน
สี่สิบสองเอ้ยสี่สิบสาม
ตอนนี้เราสามสิบสี่
ก็ไม่แปลกหรอกทำไมมันได้ของดีกูก็มึงเปิดเร็วกู
ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยว ผมยังไม่ได้ดาบไอ้บอยเนี่ยแย่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครั้งที่ผมครั้งแรกที่ผมเปิด Lucky Block เนี่ยผมได้ดาบมานะแต่ไม่รู้ครั้งนี้จะได้ไหมอันนี้คืออะไรอ่ะวาดเวลาคืออะไรวะวาดเวลาเป็นวินาที
อุ๊ย เอาเฮ้ย
แย่แล้ว ผมจะไม่ได้โอ้นี่ได้ดาบมาแล้ว damage เท่าไหร่ โหบอย
เท่าไหร่
damage นิดเดียวเอง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านเองอะอ้าวบอยโดนอะไรอะ
เท่าไหร่ ใครจะไปเชื่อมึง โดนตัวเองฆ่า
ตัวเองฆ่าแรงขนาดนี้เหรอตัวเอง ตัวเองโดนฆ่าแรงขนาดนี้เหรอตีกูนักเหรอฮะตีกูนักใช่ไหมฮะ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ตีกูนักเหรออ่า โอ๊ยชุดเกราะที่เราใส่เมื่อกี้คือบอลมาตีแตกไหมว่าตัวเราไม่ตายนะครับแสดงว่า ถ้าเราใส่ทีเชิ้ตตัวนี้เนี่ยก่อนเราจะแตกก่อนก่อนเราจะตายนะครับก็คือชุดเกราะจะแตกก่อนนะครับแล้วพอบอยตีก็คือจะแตก
มีทีเชิ้ตห้าตัว
จะใส่ทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละมาเราจะรีบเปิดแล้วอะไรบ๊อบ ตอนนี้เราต้องไปต้องการบ๊อบแล้วนะครับเราต้องการแค่ดาบ แต่จริงๆเราก็มีดาบไปด้วยว่ะอะไร Mrteekung กี่กล่องแล้วยี่สิบแปดกล่องแล้วนะ
ยี่สิบสองแล้วนะ
โอเคโคร อะไรอะเพชร ต้องบวกแล้วครับผมเพราะว่าผมอยากบวกมานานแล้วไม่ไหวไม่ไหวของเกลือ
บวกบวกล่ะเอา
คนละบวก มากล่องร้อยบวกสองกล่องได้อะไรกันพีระมิดไหนโอ้โหพีระมิดอือหือพีระมิดรัวๆจัดไปครับรัวๆโอ้โห
ทำไมกูว่าไม่ได้วะทำให้กูสปาพอยแล้ว
ไม่รู้อะไหนยังเหลืออีกกล่องหนึ่งใช่ไหมเนี่ยอ้าวหมดแล้วโอเคตอนนี้คือผมอยากได้ลูกธนูมากเลยหรือผมเห็นลูกหรือผมมีลูกธนูแล้วผมทิ้งไปแล้ววะลูกธนูอยู่ไหน แอปเปิลทอง
โอ้กระจอก
โอ้ย
ไม่มีอะไรดีๆเลยเหรอครับ
เอ บี ซี ไหนดูซิ ดาบ damage สิบเลิกคุย แต่อันนี้น่าสนใจอยู่นะเอานี้แล้วกัน ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ฆ่าทิ้งนะครับเดี๋ยวมีคนมาแลกคลิปนี้ผมจะไม่แพ้ผมจะบวก lucky block เพิ่มอีกจัดไป เอ้ยอะไรระเบิดข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าย เกือบแล้วเกือบแล้วดีนะครับทันอย่าพึ่ง ขอเปิดก่อน อะไรอ่ะ นุกคิปเปอร์ นุกจริงเหรอ หลอกลวง
ระเบิดเต็มเลยระเบิดเต็มเลยปุ้งปังปังปัง
บอยยิงธนูเหรอ
ไม่เมื่อกี้ระเบิด
โอ้โหแมว อันนี้อีกแล้วทำอะไรไม่ได้นะครับ
หมดแล้วนะแค่หมดแล้วนะ
ธนูอีกแล้ว แย่แล้วเสื้อ โอ้ยเบส ทำไมกูไม่เจอ skeleton เลยวะเนี่ย โอ้ยเบสอย่างเยอะเลย
โอ้กระตุกกระตุก
แหลกแหลกแหลก
ไฟไหม้
มิสเตอร์ทีคูอีกแล้ว มาครับผมจะรีบเปิดแล้วนะสิบหกกล่องสุดท้าย โอ้โห
เดี๋ยวใครบอกใครเปิดก่อนบอกก่อน
พีระมิดซ้ำโอ้โหพีระมิดอีกแล้ว ขอลูกธนูหน่อยครับ
โอ้เกลือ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 หมดเลยเกลื้อ
โอ ย ตอนนี้เราเออเราต้องเก็บชุดเพชรไว้นี่หว่าเพราะว่าเราไม่มีใส่นะครับขายแค่หมวกเนี่ยเดี๋ยวหาหมวกก่อนอันนี้ไงหมวกได้หมวกละ
ปึ๊บหมดแล้ว
โอเค โอเคเหลือสิบห้ากล่องสักครู่ โอ้ยแคนนอนปืนใหญ่โอ้โห
โอ้
สุดยอด ลูกธนูจะไม่ drop จริงเหรอ
ไม่ดรอป
ลูกธนู ลูกธนู ลูกธนู
มึงได้มึง drop มามึงก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ามึงได้ยิงแค่นัดเดียวอยู่ดี
หรออ๋อเออว่ะใช่ใช่ธนูไม่ได้ไม่ได้จำกัดลืมไปโอ้ยเต็มของเข้าตัวกูเลยเนี่ยระเบิดโอ้ยเอ้ยได้ธนูนี่หว่านี่ไงลูกธนู หรือผมได้แล้วผมลืมดูวะ ไหนลองยิงดูหน่อย ให้เดียวตายเลยเหรอ
ไม่เลิกเลยสิหัวใจ
อ๋อโอเคงั้นธนูกากก็ไม่เอาแล้วไม่น่าหาเลยอุตส่าห์บอกแทบตายเพราะเธอคนเดียวแย่จัง อะไรฮะไอเบส
ด่าไม่ได้เท่าไหร่วะน่ะแรงจังเลย
สิบล้านหกสิบล้าน
หรอ
อันนี้ damage เก้าสิบไม่เอานะครับ
แรงจัง กูเช็คก่อนไม่ใช่จริงบอกว่าวะ
ใช่อันนี้ดาเมจละ
กูจริง
damage หกสิบล้านอีกละหกสิบล้านหรือหกร้อยล้านนี่แหละ
จริงวะ
ไม่ใช่ไปเสกมาด้วย
ไม่มีทางไม่ใช่คนแบบนั้น
<laughs> โอเคโอเคครับตอนนี้พวกเราก็เปิดเสียงหน่อยแล้วก็ไปสู้กับบอสไข่เจียวแล้วก็ไปจัดของเลยดีกว่านะครับไปกันเลย
นี่น้ำไปล้านหนึ่งน้ำไปล้านหนึ่ง
เตียงเหรอ มันล้านหนึ่งตรงไหนเนี่ยโอ้ยจบแล้วไปไปแยกย้ายไปจัดของไปครับไปเจอกันเลยเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วผมไปสู้กับบอสไข่เจียวเอ้ยไข่ดาวแล้วนะครับก่อนที่พวกเราจะไปสู้กันนะคุณอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์พวกเราสองคนนี้ผมสนช่องบอยก็จะเชื่อเหมือนเดิมเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกินเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่ามาจัดไปบอยมีอะไรกินไหมไม่มีก็ไม่ต้องกินแค่นั้นแหละเพราะว่าบอยเปิดได้ของกาดยังไงล่ะมาพร้อมแล้วครับก็พร้อมแล้วก็ไปสู้กันเลยมา
อ้า อ้า ใช่ อูเรือว่ะ
ผมจะเสกไข่เจียวเยอะนะอ่ะไข่เจียวปลาไข่ดาวเอ้ยไข่ ไข่เจียวเอ้ยไข่ดาวลงชื่อกันแหละนะครับไข่ดาวจะปลาเป็นไข่มานะครับนี่เป็นไง แต่ว่าผมตีเขารอบเดียวตายเลยว่ะ
จะตายจะตายจะตาย
โอ้โห
กูตีไม่ตายเลย
คือ คือผมโหดเกินไปอ่ะเอ้ย ช่วยด้วยไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ไอ้ไข่ดาวไอ้ไข่เจียวไอ้ไข่ดาวลงก็เนี่ย
มาเร็วตีมาตี เร็วเร็วตี
อืมทำไมผมตีรอบเดียวตายเลยวะบอยดาบ damage เท่าไหร่อ่ะ
อันเดียว
โอ้พันเดียวก็ว่าทำไมแบบตีเขาไม่ตายโอเค
ไปเก็บบอสก่อน
มา
ง่ายจัง
มาครับเดี๋ยวต่อไปแล้วก็มาสู้เองมาเดินออกมา ลืมปิดฝน
มาดิ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับมาสู้เองผมบอกเลยผมจะไม่แพ้มามามาอ้ายอย่าเอ้ยโอ้ยโอ้ยปังปัง ปังเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหลูกน้ำเอาทำไมบอลไม่ตายอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ตายไม่ตาย
ฮะ
ไม่ตาย
บอลเป็นอมตะเหรอ บอยทำอะไรอ่ะ
กินแอปเปิ้ล
เอาแอปเปิลแอปเปิลที่กูบอกว่าสีอะไรเหรอ
เออ
อ้าวกูลูกเดียวกันนี่หว่าก็เสมอไง
เออจะเหลืออะไร
หรือว่าเราจะแบบเคลียร์เฟกแล้วก็ วัดดวงกันว่าใครจะตีเร็วกว่ากันแล้วก็คนนั้นชนะไปแต่ว่าเอาไงดีวะไม่อยากแพ้ว่ะเสมอดีกว่า
ก็ได้
ไม่เอาเสมอดีกว่า
อะ
<laughs> เสมอเนาะว่าไง
เสมอเสมอ
เออเกมไม่อยากแพ้อยากชนะไป
จ้ะจ้ะ
โอ้จบแล้ว โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ชนะไปนะครับ <laughs> หยอกหยอกเสมอนะครับโอเคครับถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสำหรับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายน้อย